คอกเพลาลอย สีดำสวยๆ เหมือนที่ลูกค้าต้องการและได้เครื่องแรงเครื่องใหญ่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเณเน่อายุน้อย100โลนะคะ วันนี้นะคะเณเน่มี Toyota Revo หน้าหมูนะคะ เครื่องยนต์ 2.8 ราคาดีราคาเบามาให้ลูกค้าเลือก 1 คันค่ะ คันนี้รถปี 21 เลยนะคะ หน้าใหม่โฉมใหม่เลยเณเน่ให้ดูที่ด้านหน้าค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นสีดำนะ ตัดกับสีของตัวรถนะ หลายๆคน อุ้ยสีเป็นสีดำอยู่แล้วหรือเปล่าพี่เณเน่ไม่ใช่นะ คันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ หล่อๆเลย ใครที่ชอบสีแบบนี้นะคะ มาจับมาจองได้เลยและให้ดูที่ตาไฟนะ ตาไฟดวงใหญ่ๆนะคะ ใสๆเลยนะลูกค้าจ๋านี่ คันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ เลยเอามารีวิวให้ก่อนเลย ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะ ถ้าล้างทำความสะอาดนะคะ พร้อมขึ้นขายสุดๆค่ะ มาให้ดูที่ล้อหน้าก่อนเลยค่ะ ล้อหน้านะจ๊ะเป็นล้อกระทะจากโรงงานนะคะ ยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่นะ ทั้ง 4 เส้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางหน้าหรือว่ายางหลังนะ คันนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครมเป็นสีดำแต่กับสีของตัวรถนะ ไฟเลี้ยวมีมาให้อยู่ที่ด้านข้าง ส่วนโลโก้ตรงนี้นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ 2.8 แบบที่เนเน่บอกไปเลยว่าคันนี้นะเป็นตัวแรงเลยนะคะ นอกจากจะได้ยางใหม่แล้วคันนี้นะคะ ได้ฟิล์มใหม่รอบคันด้วยที่เปิดรถนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ เปิดให้ดูด้านในกันสักนิดนึงนะจ๊ะ คันนี้เดี๋ยวสปาข้างในให้นะคะ สปาเบาะให้ดูแลทำความสะอาดให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะมาไฮไลท์ของเขานะคะ นี่ตัวนี้นะจ๊ะจะได้เป็นตัวเพลาลอยนะลูกค้ากระทะเป็นกระทะใจแอนนะคะ ส่วนยางนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมิชลิน XCD2 ให้เหมือนกันนะคะคาซีสวยๆเลยจ้ะไม่ผุไม่เป็นสนิมเลยนะ ตัวนี้คือเพลาลอย L ญี่ปุ่นนะลูกค้าจ๋าสีรถเนี่ยให้ดูรอบคันเลยนะคะ สีสวยๆเลย คอกเนี่ยเขามีมาให้แล้วนะสำหรับคันนี้แข็งแรงเลยนะจ๊ะ คอกแข็งแรงเลยพร้อมบรรทุกกันสุดๆเพราะว่าอะไรเรานะคะ ลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อยมีใบรับรองจากวิศวกรนะคะ ด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ สีด้านหลังสวยๆแล้วนี่จะพาก้มดูด้านล่างค่ะ ความพร้อมบรรทุกของเขานะคะสำหรับคันนี้ แหนบโช้คมีมาให้นะคะ แน่นๆเลยลูกค้าจ๋าถ้ายังรู้สึกว่าไม่แน่นพอนะคะ สามารถแจ้งได้เดี๋ยวเน่ใส่แหนบเพิ่มให้อยากได้เพิ่มกี่แผ่นอยากได้เพิ่มกี่ชั้นนะคะ แจ้งได้เลยคันนี้นะคะ โช้ค6ต้นนะข้างละ3เลยนะจ๊ะมา เดี๋ยวจะพาเดินดูสีรอบคันนะคะ สีสวยมากคันนี้นะ ได้สีที่ลูกค้านะหลาย ๆ ท่านตามหานะคะอันนี้เดี๋ยวเน่ให้ดูที่ด้านในค่ะคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังเนาะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ เกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะจ๊ะสำหรับคันนี้ และ หลายๆ คนเนี่ยจะกลัวว่าไอ้รถตอนเดียวเนี่ยส่วนใหญ่ชอบเป็นมือหมุนใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้จะได้เป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะ ทั้งกระจกตรงนี้แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ เป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมดจ้า ป่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องกันค่ะ ตามเนเน่มา คันนี้นะคะ ถอดไอตัวฝาครอบเครื่องออกให้เลย เพื่อให้ลูกค้านะคะ ได้เห็นรอย mark จากโรงงานนะคะ ว่ามีครบทุกจุดเลยนะจ๊ะ คันนี้เนเน่บอกเลยว่ากระจังหน้าเขาสวยมากนะคะ ไม่ใช่แค่กระจังหน้าคานหน้าด้วย คานหน้าก็สวยๆเลยลูกค้าไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ เนี่ยเนเน่ให้ดู เห็นไหม รอยอาร์ครอย mark จากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดฝากระโปรงก็สวยๆเลยคันนี้ สปาห้องเครื่องก็คือพร้อมขายแล้วนะคะ เดี๋ยวเนเน่ขออนุญาตปิดจ้า หลายๆ คนกังวลเรื่องของเหลวนะคะ รวมถึงตัวกรองอากาศนะคะ ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเนเน่นะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะ คันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าราคาอยู่ที่ 579,000 บาทเท่านั้นนะคะ 579,000 บาท ได้สีสวยโดนใจรถปี 21 และที่สำคัญคอกเพลาลอยพร้อมบรรทุกนะคะ บรรทุกหนักบรรทุก 5 ตันขึ้นไปใครที่อยากได้แล้ว รีบทักรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างนะคะ และใครที่อยู่ใกล้หน้าร้านนะคะ แล้วมาที่หน้าร้านนะแจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100โล เพราะถ้าแจ้งว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100โลนะคะ ลูกค้าจ๋าได้ไปเลย โปรโมชั่นที่จองถูกนะคะ ลุ้นรับทองลุ้นรับโปรโมชั่นช่วยเติมน้ำมันกันถึง 6 เดือน และอาจจะได้เครื่องใช้ไฟฟ้ากลับบ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้นะคะ ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ